แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะวันนี้มาเจอกับ Division 2 นะค่าพลังทีม 3,047 เลยนะครับก็โหเราเพิ่ง Division 3 นะเขาไป Division 2 โคตรไวเลยฝีมือไม่ธรรมดาวันนี้ก็มาในรูปแบบแผนเดิม 4-2-1-3 แต่มีเจเรมี่โดกูนะครับปีกซ้ายที่เปลี่ยนเข้ามานะครับก็อยากเอามาลงเล่นเฉยๆนะครับปีกซ้ายจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งก็มาในรูปแบบแผน 4-3-2-1 นายเอ็มบัปเป้กลางลูกเนย์ม่าร์ยิงคู่เดปอตรงกลางเป็นเบลลิงแฮมและอะไรวิตินยานะกลางรับคาเซมิโร่แบ็กซ้ายนูโน่เมนเดสแบ็กขวาฮาคิมี่เซนเตอร์แบ็กเป็นไบเคนเบอร์ยืนคู่กับอูปาเมกาโนและมีอลิสันเบเกอร์ครับเป็นผู้รักษาประตูเฝ้าเสานะครับสำรองก็มีมูเซล่านะที่น่ากลัวนะครับเดนิสลอโยนครับซนฮึงมินวีเอล่าก็มีนะครับเจ้าคันเซโลก็มานะครับของคู่แข่งไปของเราก็มาในโค้ชโทมัสทูเคิลสไตล์เอาไว คู่แข่งมาใน
Hola, ¿qué tal, amigos del fútbol? Es una enorme alegría darles la bienvenida a esta nueva jornada de la liga, en lo que sin ninguna duda es el encuentro más esperado de la semana.
โค้ช ซิเมโอเน่ครับสไตล์ long ball counter นะ ฮะ เอาละครับ 4-3-2-1 นะคู่ แข่ง แน่นตรงกลางนะ ครับเน้นแน่นตรงกลางแล้ว
Dos equipos frente a frente que irán por una victoria importante y necesaria.
แทงบอลอย่างเดียวนะ เหมือนเดิมครับ
Tenemos una muy buena asistencia en el estadio, lo que refleja la magnitud de este choque.
อาร์เตอร์ เขาไม่เล่น นะครับเราก็รู้สึกปลอดภัยไปนิดนึงนะถ้าไม่เล่นลูกเขี่ย
Condiciones perfectas
เพราะมีโอกาสพลาด
para que nos regalen un auténtico partidazo.
ได้เยอะนะ จังหวะนี้ครับโรดี้คุมตรงกลางวิ่งเข้ามาดักตรงกลางครับเอาเขา double touch มาแต่ว่ายังติดขา
Un formidable estadio de los más impresionantes en esta parte del mundo.
คู่แข่ง นักเตะเรานะครับ เป็นเบลลิงแฮมหรือเปล่าน่าจะเป็นเบลลิงแฮมนะครับที่ไปก่อกวนไว้ได้
Y nos terminamos de acomodar y ya arrancaron a jugar.
วิตินยาครับเอา double touch 2ทีแล้วนะเขาน่าจะเล่นท่าเก่งคนนี้
Tailandia contra el Napoli.
ก็ไม่ผ่านนะครับจูดเบล
Nuno Méndez se mandó una notable corrida, impresionante,
ฝากครับ ที่อาร์เตอร์คู อ๋อ cross มาผมก็จะเปลี่ยนแกนนะ ครับแต่ว่า
pero no puede patear al arco.
อาร์เตอร์โกคูอาจจะไม่มี weighted pass นะครับก็เลยถ่ายบอลแบบไม่ค่อยมีน้ำหนักนะเมื่อสักครู่เจเรมี่โดกูโอ้จ่ายติดนะแต่ยัง
Doku.
ได้ลูกทุ่ม
Hay saque lateral.
ก็ยังถือว่ายังไม่เสียหายเท่าไหร่นะเน้นนะครับเพราะว่าคู่แข่ง <laughs> ดิวิชั่น2เขาต้องการขึ้นดิวิชั่น1นะแดนเบิร์นคืนมาที่เบลลิงแฮมฝากที่เรนิโดครับออก ด้านข้าง
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
ลูกนี้ผมเสียง่าย ไปพลาดเลย
Pase al hueco.
ง่ายง่ายเกินไป เมื่อสักครู่โอเคเรนิโดครับแก้ตัวตั้งใหม่เลยครับที่โจเซ่ซาแล้วก็จ่ายออกมาที่ดานิโล
De Paul. Danilo.
ใจเย็นนะครับไม่ได้ก็ไม่ไปฝากที่โรดี้ลอง cross สักทีหนึ่งครับจะข้ามหรือ เปล่า
La abre al sector izquierdo.
มาที่
Buen pase.
เจเรมี่โดกู
Mete el
เอายังไงอ้าวเขาฟาวนะครับโรดเบเคนเบอร์ฟาวนะน่าจะเป็นจังหวะขึ้นแล้วแบบไปชนนะไปเบียดเราได้เป็นลูกฟรีคิกนะครับนี่มา
tiro libre por esa dura falta. Intentarán alguna jugada preparada durante la semana.
ลูก้าโมดิชครับอยู่ที่บอล โมดิชนะเหมือนเดิมครับสูตรเราเล่นสั้น one two ครับเดนิโดลองแทงมา ที่ลูก้าโมดิ
Abre la defensa con un pase entre líneas.
ชแล้วลอง cross ลูก <laughs> ไม่ใช่ เท้าซ้ายวะ
La pelota abandona el terreno de juego.
ทุกคนเนาะ
Se va al córner, sí señor.
โมดิ ชนะลูกนี้ไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ
Hay córner, hay tiro de esquina.
แทนที่จะได้ cross ด้วยเท้าซ้ายมันไม่ได้อะ โมดิตนะฮะ
Tiene jugadores muy altos
เปิด
que pueden sacar ventaja.
มุมเองลูกนี้ที่รูดิเกอร์โอ้โห เฮ้ย
No sé
เกือบได้ ประตูนะรูดิเกอร์ขึ้นโขกลูกนี้แบบ
si estaba incómodo o se apuró,
นิดเดียวจริงๆนะโคนเสา
pero no pudo darle buena dirección al tiro.
ด้านนอกนะครับ ออกหลังไป
Vale el intento, de todas formas.
คู่แข่งนะได้ตั้งเตะจาก ประตูนะครับอลิสันเบเกอร์ ขอสาดยาวขึ้นมานะครับแล้วเป็นโรดี้ครับค้ำอยู่สูงนะครับได้เปรียบ เจเรมี่โดกูครับมาที่ลูก้าโมดิตเห็นแล้วแทงมาที่เจเรมี่โดกูครับแล้วลองปาดมาลูกนี้ที่โอซิเมนโอ้โหอูปาเมกาโน่ยืนตำแหน่งดีมากนะ จังหวะนี้เกมรับนะเราประคองพอนะครับไม่ต้องรีบเข้าพรวดประคองตรงกลางเอ้ยอย่างน้อยก็ได้บอลมาครองนะครับกลับมาครอง
Pase demasiado preciso para pasar por ahí.
มาที่แดนเบิร์ น ฝากที่ลูดิ เกอร์ครับ
Era difícil.
ต้องคิดไวทำไวนะครับเกม ดานิโลครับดูตัวว่างไม่มีไม่มีก็ เกือบพลาดเบลลิงแฮมดานิโลออกด้านไกลครับแล้วแทงมาลูกนี้เบลลิงแฮม นักเตะนะแล้วรอแทงอีกทีนึงก็ไม่ผ่านนะครับแต่ยังไงดานิโลเอ้ย อ่ะยังได้ครับจูดเบลโคตรขยันตัวนี้ อยู่ทั่วสนามจริงๆนะทุกคนนะจูดเบลลิงแฮมตัวเนี้ย ตัดได้ครับมาที่โดกู one two ครับโมดิตรอเพื่อนเติมแล้วยังไงไม่ได้นะครับ one two มาที่เรนูโดครับวนหนึ่งที แล้วยังไงครับ จะฝากใกล้ๆไม่ฟาวด้วยแต่เป็นลูกทุ่มของเรานะ มอนเต้ได้ครองบอลต่อเนื่องนะกดดันไปเรื่อยๆโมดิตครับโมดิตฝากที่โรดี้แล้วลองซัดเองลูกนี้โอ้โหเบาไปนะ แต่บอลแรกไม่ค่อยห่างตัวนะครับเลยไม่มีจังหวะให้วิ่งไปยิงนะ แต่อย่างน้อยเราก็กดดันได้แต่ยังไม่ได้ประตูนะครับก็ยังถือว่าไม่ได้เปรียบ โมดิตครับประคอง เขาเริ่มจ่ายไวเริ่มพลาดเราก็เริ่มจ่ายไวก็พลาดเหมือนกันมีพลาดให้เห็น เบลลิงแฮมประคองพอนะเขาจ่ายมาลูกนี้โอเคครับแดนเบิร์น ออกมาที่ดานิโล
Habían armado el contragolpe.
ออกด้านปีกนะครับที่อาร์เธอร์ก็คู่กระชาก ไม่เอาบอลชิบหายแล้วกองปีกเรา มีให้เห็นบ่อยครั้งนะครับที่นักเตะไม่ยอมรับบอลเนี่ย โรดี้ประคองพอนะครับ ต้องอย่างนี้สิเขาจ่ายไม่ตรงนะ AI จ่ายไม่ตรงอะขนาดเส้นอะบ่อยบ่อยครั้งเหมือนกันนะผมพยายามทำแล้วมันก็ชอบจ่ายออก แดนเบิร์ครับคอร์สมาลูกนี้ weighted pass ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ว่าจ่ายบอลดีอยู่ หมดครึ่งเวลาแรกไปนะครับก็บอลยังทรงๆนะยังไม่มีใครได้จบสกอร์นะครับ 0-0 อยู่นะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนนะครึ่งหลังเอา super sub ลงมาดีกว่าเล่น มาติเนลลี่นะครับโรนัลโดและอีวานพิลิซิตนะครับ จัดไป นี่
Un enorme trabajo defensivo hasta ahora.
ตึงๆเลย ก็เหมือนเดิมอ่ะ ทีมเราไม่ได้มีตัวอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ
No perdieron la concentración en ningún momento y contuvieron muy bien los ataques del rival.
รู้สึกว่าทีมนี้เล่นค่อนข้างเข้ามือนะ ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะ เบลลิงแฮมครับฝากมาที่ติดครับวิตินยา ก็ไม่ผ่านนะครับดานิโลเห็นช่องนะแต่ว่ายังไม่ค่อยได้เปรียบก็จ่ายมาด้านไกลที่ตัวได้เปรียบนะโรนัลโดจะพลิก
Ha jugado mucho mejor que su rival durante los primeros 45 minutos.
ผมจะพลิก แล้วไปยิงเองนะอ้าวยัง ติดเบลลิงแฮมแทงมาที่เพลิซิต
Y si bien todavía no lo pudo plasmar en el marcador,
แล้วเบลลิงแฮม ไม่วิ่งทำทาง มาตรงกลางหรอ โอ้โห
si sigue jugando con la misma intensidad en este segundo tiempo, no me quedan dudas
เสียดาย มาก คิดว่าเบลลิงแฮมมันจะ วิ่งมาตรงๆนะ เรนิโดครับได้คอร์สมาลูกนี้ลูดิเกอร์เกือบได้โขกโอ้โห
de que lo va a conseguir.
เป็นเกมส่วนของคู่แข่งครับแต่มาติเนลลี่มีความเร็วเพิ่งลงมาใหม่ครับ รอเพื่อนครับวนหนึ่งทีเพื่อนเติมแทงมาที่ดานิโลลองคอร์สเองลูกตีได้โขกโอ้โห เข้ามืออลิสันเบเกอร์นะ แล้วเคลี้ยงมาเล่นเกมเร็วนะครับเอ้ยตรงกลางครับ
Tienen que seguir utilizando.
เกือบตัดได้
Son pelotazos que pueden hacer mucho daño.
ผมเห็นแล้วแต่ ว่าขา โรดี้มันไม่ถึงนะโมดิตไม่ต้องเข้าบอลรอโอเคแบบนี้นะ
Sí, excelente anticipo.
การเล่นเกมรับนะทุกคนต้อง ใช้จิตวิทยานะ
Era un contragolpe soñado.
รอครับโมดิตไม่มีเพื่อนเลยนะเขาแน่น
Tenía opciones de sobra para elegir,
กลางมากอะแผนเนี้ยฝากที่เบลลิงแฮม
pero se equivocó de manera increíble,
วันทูครับมาให้เราไปโรนัลโดพลิกแล้วจะรอจ่ายไม่ได้ครับโดนแซะโดยเบเคนบาเออร์
casi con displicencia.
เขาจ่ายออกมานะครับเนย์ม่าจะไปไหนแทงมาลูกนี้โอ้เกือบหลุด แดนเบิร์นแม่งคุมจังหวะดีว่ะ
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
แล้วเนย์ม่ายังได้นะ ครับตรงกลาง
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor
แน่นกลางไว้นะครับ ไม่มีปัญหาให้เขา ออกปีกมา เดี๋ยวเขาแทงมาลูกนี้ลูดิเกอร์แซงไหมโอเค
manera.
เกือบดานิโลครับมาที่เปริซิตไม่ถึงแล้วครับ
Es un ejemplo perfecto de lo que no
โดนกดดันบ้างนะ นั้น เราดักตัวไกลโอเค
hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
โมดิต ครับฝากมาที่มาติเนลลี่แล้วโอ้โห
una clara, clara posibilidad de gol.
เจอคู่แข่งเขาหลอกนะ เสียดายมากเอ้าแล้วทุ่มลูกนี้ผมดักถูกนะครับโรดี้วันทูมาที่โรนัลโดพีคออกแล้วยังไงลูกนี้ลองแทงมาที่อีวานเพลิซิตครับสุดเส้นแล้วก็ไม่เอาบอลอีกแล้วอีวานเพลิซิต เฮ้ย ตลอดเลยนะ อย่างเซ็ง เกมทรงๆคือถ้าเราโดนนำก่อนเนี้ย เอาสกอร์คืนยากแน่นอนเพราะเขาเล่น แน่นมากอะบังคับเกมรับโคตรดี นี่ ก็ถ้าจะเปลี่ยนก็จะมีแค่คาเซมิโร่นะแล้วก็โซโบสไลนะครับเพราะ ตรงกลางเนี่ยต้องหาตัวฟิตๆและเล่นดีๆนะครับก็ผมก็ยังไว้ใจคาเซนะ นี่คู่แข่ง 4-3-2-1 นะไม่เปลี่ยนนะครับ long ball counter ใช้เหมือนเดิมเลยแต่อาจจะมีเปลี่ยนนิดหน่อยแหละมั้งคิดว่าไปลุยกันต่อ เราก็มาใน โมเดลทีมนาโปลีนะครับ
Veo que hay cambios, ¿no? Cambios por los dos equipos.
อลิสันเบเกอร์ครับอยู่ที่บอล เดี๋ยวเขาสาดยาวมาลูกนี้ยังไงกองหลังเราสู้หน่อยแดนเบิร์นเบลลิงแฮมฝากออกข้างครับเปริซิต 1-2 ให้เราไปครับลองแทงมาลูกนี้เปริซิตได้บอลโอ้แล้วโดนชนคาฮาโนกูรู เขาแทงมาตรงกลางเฮ้ยไม่ต้องเข้าบอลเดี๋ยวหลวมลูดิเกอร์ลงมาเขาแทงออกด้านข้างนะครับ ยังไง แล้วมาที่ฮาคิมี่เอ้ยนักเตะเขาวิ่งแล้วลงมาโทโบสไลยังไงเบลลิงแฮมหลุดมาได้แล้วลองคอร์สมาลูกนี้ได้โขกเอ้า ผมนึกว่าจะแย่งหม่งได้นะ แต่เดนิสรอเป็นตัวที่หม่งดีมากๆนะครับ
Fue un envío ejecutado
เนี่ยคอร์สมาแล้วโขก
cuando no se lo esperaba nadie.
เต็มๆเลย
El factor sorpresa convirtió a ese centro en una acción de mucho peligro.
ดีไม่เป็นประตูโห ส่งสัญญาณเตือน Wanted แล้วนะ คู่แข่ง โจเซซาครับ คอร์สมาลูกนี้ มาที่ดานิโล แทงเลยครับ ผมเห็นนักเตะเขาหลุดตำแหน่งนะครับ เปริซิตแทงต่อมาที่เบลลิงแฮมกระชากสุดเส้นกระชากสุดเส้นแล้วลองยกมาลูกนี้โอ้โหผ่านหน้าไปหมดแล้วมาตินลี่
Lamentan todos.
โอ้โหยกเลิกการยิงไม่ได้นะ
Opciones no le faltaban.
ผมกดยิงย้ำๆ ไป
Lo que le faltó fue
ลูกนี้น่าได้ว่ะ คอร์สมาแบบ เซ็งจัด เปริซิตอยู่ที่บอลนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราหานักเตะเปิดโค้งเข้าหาประตูดีกว่า น่าจะได้ลุ้นมากกว่านะครับ เป็นโซโบสไล โดมินิกนะครับ เปิดมาลูกนี้ลูดิเกอร์ก็ไม่ได้มงนะครับเบลลิงแฮม โอ้ แล้วเป็นเกมสวนคู่แข่งยังไงลูกนี้ดานิโลมีความเร็วนะ ดักดีนะ เรนิโด
Es un pecado perder así la pelota. A esta altura,
ฝากเข้ากลางก็ยัง เกือบพลาด
que muestre más compostura y criterio
แดนเบิร์น ฝากที่ลูดิ เกอร์ นะครับ
va a ser el que tenga más chances de ganar.
นักเตะเริ่มเอ๋อ แล้วนะเพราะมันเหนื่อยแล้ว เปริซิตครับ รอเพื่อนเติมครับ ก็ลองแทงมาลูกนี้ที่เบลลิงแฮมก็ยังไม่ผ่านดัก
Yo no firmaría el empate todavía.
เอ้า คาเซ
Puede que tengan
แล้วแทงมา ลูกนี้ที่เปริซิตสุดเส้นแล้วคอสมา
una ocasión más.
เสียดายชิบหาย โอ้กองหลังเขาบังคับดีมากเลย เมื่อกี้ผมอุตส่าห์ เลี้ยงเข้ากลางแล้วแทงออกข้างนอกแล้วนะ เรนิโดครับ ลองคอสมาลูกนี้ลูดิเกอร์ก็ไม่ได้โขกนะครับ เบลลิงแฮม เห็นตัวไกลครับ แทงมาลูกนี้ที่เรนิโดหลอกหนึ่งทีก็ยังไม่ผ่านนูโน่เมนเดสนะฮะได้ทุ่มอยู่ แค่นาทีเดียวเท่านั้นนะครับ 1-2 ครับ แล้วแทงมาลูกนี้ดานิโลได้บอลสุดเส้นแล้วคอสมาลูกนี้ได้โคโคโรโดติดเซฟแล้วยิงซ้ำเรียบร้อยโซโบสไล ของจริงว่ะ โคตรดวงบอกเลยทุกคน
Cuánta personalidad tiene este futbolista.
โกเขา เซฟเขาปัดออกมานะตรงกลางแล้วโซโบสไลยืนอยู่ตรงนั้นพอดี
Es admirable. Varios ya parecían entregados, resignados al empate.
ดานิโลเนี่ย pinpoint crossing โรนัลโดได้โขกแต่ว่ายังติดเซฟแล้ว
La figura vuelve a dejar su sello para recuperar la ventaja cuando ya no queda casi nada.
ยิงซ้ำ โอ้โห อลิสันเบเกอร์ทำ เต็มที่แล้ว ขึ้นนำมาอีกนาทีเดียวอีกนาทีครึ่งนะ ก็จะจบ เกมนะครับ
El arquero dio rebote
คาเซมิ โร่
y ningún defensor pudo llegar a sacarla.
จ่ายออกมาที่โมซิล่าแล้วแทงมาที่ไม่ผ่านนะครับ
Una suma de errores
มาติเนลลี่
que terminó siendo bien aprovechada.
ยกมาที่คริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหเรียบร้อยจบครึ่งเวลาหลัง ก็ชนะไปด้วยสกอร์1-0 ของจริงครับบอกเลย โชคดีนะ ชนะดิวิชั่น2เว้ย ก็เดี๋ยวไปดูการยืนตำแหน่งคู่แข่งนะครับ เราก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆ ไปดูกัน บวกมา 9 แต้มแล้วนะ อีกแค่ โอ้ย อีก 10 แต้มแล้วนะ ถึงจะขึ้นดิวิชั่น 2 นะครับ คู่แข่งก็ นี่ 1-0 นะ นาโปลี มาจากอดีตดิวิชั่น 1 เก่าเลยครับ ค่าอันดับ 13,000 นะ โคตรตึง การยืนตำแหน่งคู่แข่ง 4141 นะครับ โอ้โห วิตินยา เขาเล่นวิตินยานะ เป็นนักเตะ ปารีสนะฮะ นี่เขาสวย โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ